สาวสวยชาวเกาหลีคนนี้ เธอได้ตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธออยากจะมาเที่ยวที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย โดยเธออยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และลิ้มลองอาหารของที่นี่ โดยในคลิปวิดีโอนี้ เธอจะพูดถึงเชียงใหม่ว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมา เธอก็ได้มาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และในตอนนี้เธอก็กำลังนั่งอยู่บนรถแท็กซี่ และเธอได้บอกว่าเธอกำลังเดินทางไปยังที่พัก และจะไปที่ตลาดกลางคืนแห่งหนึ่ง พอเดินทางมาถึงที่พักแล้ว เธอก็ได้ขนของเข้าไปในห้องพัก และเธอบอกว่าที่พักของเธอเป็นเกสต์เฮาส์ เพราะแบบนั้นทางห้องของเธอจึงเป็นบ้านหลังใหญ่ และเธอยังสังเกตเห็นว่าที่โต๊ะของมุมห้องมีขนมอยู่ ซึ่งนั่นก็คือขนมกล้วยทอด เธอจึงได้หยิบมากิน เพราะเธอรู้สึกหิวมากๆ จากนั้นเธอก็ได้เล่าแผนการเดินทางของเธอที่จะเดินทางไป ซึ่งเธอจะได้ไปที่ตลาดและร้านกาแฟ แต่เธอไม่คิดว่าจะไปที่วัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเลย และตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาแล้ว เธอจึงจะรีบไปเปลี่ยนชุด และเธออยากจะทำมกบัง อาหารริมทางของไทย เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ในเวลาต่อมา เธอก็ได้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย และกำลังจะไปที่ตลาดแห่งหนึ่ง พอมาถึง เธอก็ได้เดินดูสินค้าและอาหาร เมื่อเดินมาได้สักพัก เธอก็ได้เจอกับร้านขายหมูปิ้ง เธอจึงได้ซื้อหมูปิ้งและไส้กรอกหมูมา และเธอจึงได้ลองกินหมูปิ้งก่อนเป็นอย่างแรก พอได้กินแล้วเธอก็บอกว่าอร่อยดี ต่อมาเธอก็ได้กินไส้กรอกหมู เธอบอกว่าเธอไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นัก เพราะมันรู้สึกเปรี้ยวและมันเยิ้มไป จากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านขายทอดมันปลา และได้ซื้อมาลองกิน พอได้กินแล้ว เธอก็บอกว่าเธอชอบมาก โดยเฉพาะน้ำจิ้มที่ช่วยเพิ่มรสชาติ ต่อมาเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ และได้พูดขึ้นมาว่าเธออยากจะกินอย่างอื่นแล้ว นอกจากอาหารที่เสียบไม้ แต่เธอก็หาไม่เจอเลย เพราะอาหารในตลาดค่อนข้างจะคล้ายกันหมด พอเธอเดินไปได้สักพัก เธอก็ได้เจอกับร้านขายขนมบ้าบิ่น และได้ซื้อมาลองกิน พอได้กินแล้วเธอก็ดูจะชอบมัน แต่ติดปัญหาตรงที่มันหวานไปหน่อยสำหรับเธอ จากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านน้ำปั่น และได้สั่งน้ำปั่นมาหนึ่งแก้ว เพราะตอนนี้เธอรู้สึกร้อนมากๆ เมื่อเธอได้กินแล้ว เธอก็รู้สึกสดชื่นมากๆ พอเธอเดินจะเมื่อยแล้ว เธอจึงได้ไปใช้บริการนวดเท้า และได้ไปต่อที่ร้านขายส้มตำ พอได้กินส้มตำ เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ และเธอก็ชอบมัน และได้กินอย่างอร่อยๆ ในเวลาต่อมาเธอก็ได้อยู่ที่ร้านของหวานแห่งหนึ่ง และได้เล่าว่าเธอกำลังจะไปกินข้าวเหนียวมะม่วง แต่ว่าร้านนั้นปิด เธอจึงได้มาที่ร้านนี้แทน และเธอก็ได้สั่งบัวลอยมากิน เธอบอกว่าหน้าตาของมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ แต่พอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่า มันอร่อยมาก ผิดกับหน้าตาของมันเลย พอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้กลับไปที่ห้องพักในวันต่อมา เธอได้เล่าว่าเมื่อคืนนี้เธอหลับสนิทเลย หลังจากที่กลับมาจากตลาด และในตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดนาฬิกาแล้ว เธอจึงอยากที่จะนั่งแก๊ปและเดินทางไปที่ตลาดอีกสามแห่ง เธอบอกว่าเธอตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปซื้อเสื้อผ้าและอาหารต่างๆ ต่อมาเธอก็ได้เรียกให้แก๊ปมารับ เมื่อรถมาถึงแล้ว เธอก็ได้เดินทางไปที่ตลาด พอมาถึง เธอก็ได้บอกว่า ตอนนี้เธออยู่ที่ตลาดมะพร้าว โดยตลาดนี้เปิดทุกวันอาทิตย์และวันจันทร์ จากนั้นเธอจึงได้เดินดูสินค้าและอาหารไปเรื่อยๆ เธอบอกว่าอาหารที่นี่มันยั่วยวนมาก ฉันจะต้องรีบหาอะไรกินแล้ว พอเดินมาได้สักพัก เธอก็ได้เจอกับร้านกาแฟ และก็ได้สั่งกาแฟ และได้เดินต่อไปอีกนิดหน่อย จนไปถึงตลาดจริงใจ เธอบอกว่าที่ตลาดแห่งนี้มีสินค้าฝีมือมากมาย และเสื้อผ้าลวดลายที่สวยงาม แล้วเธอก็ได้เดินดูรอบๆตลาด จนไปถึงโซนอาหาร แล้วเธอก็ได้ไปซื้ออาหารมามากมาย โดยที่มีปลาทอด ห่อหมก และอีกหลายอย่าง พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก แต่ว่าปลาทอดมันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากนัก หลังจากเธอกินเสร็จแล้ว เธอก็เดินทางมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง และได้สั่งชาไทยมากิน หลังจากนั้นเธอจึงเดินต่อไปที่บ้านกลางวัน และได้เดินชมงานศิลปะและงานฝีมือ พอเธอเดินชมเสร็จแล้ว เธอก็ได้บอกเกี่ยวกับบรรยากาศของที่นี่ว่า หมู่บ้านแห่งนี้น่ารักมากๆ ฉันรู้สึกว่างานศิลปะและงานฝีมือของที่นี่ มันเหมือนออกมาจากนิทานเลย ถ้าคุณเป็นคนรักศิลปะ คุณจะต้องชอบที่นี่แน่ๆ ในเวลาต่อมา เธอก็ได้มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง แล้วเธอก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย พอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยดี รสชาติน้ำซุปเข้มข้น และเนื้อก็เปื่อยนุ่มดี จากนั้นเธอจึงเดินไปที่ตลาดแห่งหนึ่ง และได้เข้าไป แล้วเธอก็ได้เห็นการแสดงร้องเพลงบนถนน เธอบอกว่าพวกเขาร้องเพลงได้เพราะมากๆ พอเที่ยวชมเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางกลับไปยังที่พัก และในวันต่อมา เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เธอจะกลับ แล้วเที่ยวบินของเธอก็เป็นเวลาตอนบ่าย ดังนั้นเธอจึงมีเวลาเล็กน้อย ก่อนที่จะต้องไปที่สนามบิน เธอจึงได้เลือกที่จะไปร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะสั่งกาแฟ พอเธอเข้ามาในร้าน เธอก็ได้สั่งกาแฟเมริกาโน่เย็น ผสมกับน้ำส้ม พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันดีจริงๆ มันหวานนิดหน่อย แต่ก็มีกลิ่นของกาแฟที่หอม หลังจากนั้นเธอก็เดินทางไปที่ร้านถ่ายรูป เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศและความทรงจำเกี่ยวกับประเทศไทย เมื่อเสร็จแล้วเธอก็ได้ไปต่อที่ร้านอาหาร และได้สั่งเมนูข้าวซอยมากิน หลังจากกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปต่อสถานที่สุดท้าย นั่นก็คือร้านของหวาน และเธอได้เลือกเค้กพายครีมมะพร้าว และได้มานั่งกินพร้อมกับเล่าความประทับใจเกี่ยวกับประเทศไทย ว่าที่เชียงใหม่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิง และเดินทางมาคนเดียว เพราะมันเดินทางค่อนข้างง่าย และสะดวกมากๆ แถมบรรยากาศที่นี่ก็ดีด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีมากๆ จนฉันไม่อยากจะกลับประเทศของฉันเลย แล้วสำหรับเรื่องราวของเธอก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Dopern กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ